สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับเคล็ดลับง่ายๆที่จะเปลี่ยนเช้าวันใหม่ ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพขาที่ยั่งยืนและความเป็นอิสระ ในทุกวันคุณเคยรู้สึกว่าเดินแล้วขาสั่นคลำหามือจับราวบันไดหรือกังวลกับตะคริวกระทันหันกลางดึกบ้างไหม หากใช่ลองติดตามคลิปนี้จนจบเพราะเรามี 5 พฤติกรรมยามเช้าที่คุณทำได้ทันทีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมและใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีแต่รับประกันว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อขาแข็งแรงในระยะยาว ในช่วงเช้าร่างกายของเราพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆมากที่สุดการออกไปยืนรับแสงแดดอ่อนๆริมหน้าต่างหรือบนระเบียงเพียง 5 นาทีจะช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดีซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเสริมความแข็งแรงของกระดูกและช่วยให้การดูดซึมแคลเซียมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะที่ข้อมือและข้อเท้าซึ่งเป็นจุดที่บอบบางและมักได้รับผลกระทบก่อน นอกจากนี้เรายังจะแนะนำวิธีปรับอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆที่จะเปลี่ยนร่างกายคุณจากโหมดสลายกล้ามเนื้อไปสู่โหมดฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นมันเทศนึ่งครึ่งหัวไข่ต้มหรือข้าวโอ๊ตเล็กน้อยพฤติกรรมง่ายๆเหล่านี้เมื่อทำเป็นประจำจะช่วยให้คุณเดินได้มั่นคงขึ้นหายห่วงเรื่องตะคริวและที่สำคัญที่สุดคือทำให้คุณกลับมาควบคุมร่างกายของตัวเองได้อีกครั้ง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ไปด้วยกันครับเพราะทุกเช้าคือโอกาสในการเลือกว่า วันนี้คุณจะแข็งแรงขึ้นหรือปล่อยให้ร่างกายอ่อนแรงลงอีกไปดูกันเลย แค่เพราะคุณอายุ 60 ปีไม่ได้แปลว่าคุณต้องยอมรับว่าต้องเสียความสามารถในการเดินอย่างมั่นใจรักษาสมดุลหรือคงไว้ซึ่งความเป็นอิสระข่าวดีคือทุกอย่างสามารถย้อนกลับได้ที่ดีที่สุดคือคุณไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องมีอุปกรณ์ราคาแพงไม่จำเป็นต้องออกแรงหนักทุกอย่างเริ่มจากสิ่งเล็กๆแต่ว่าจำเป็น มื้อเช้าเป็นสิ่งแรกที่คุณกินในแต่ละวันฟังดูเหมือนง่ายอาจจะคุ้นเกินไปแต่ถ้าคุณเลือกอาหารเช้าที่ถูกต้องอาจช่วยปกป้องขาหรือทำให้ขาอ่อนแอลงทีละน้อยได้ซึ่งเรื่องนี้เองที่นักโภชนาการในปัจจุบันเป็นกังวลมากที่สุด ผู้สูงวัยไทยส่วนใหญ่หลัง 60 กินอาหารเช้าผิดวิธีมักข้ามไปดื่มกาแฟแทนกินขนมปังขาวหรือคิดว่าเดี๋ยวค่อยกินทีหลังแล้วจิบแต่น้ำเปล่าผลคือ ร่างกายเข้าสู่โหมดแคตาบอลิกเริ่มสลายกล้ามเนื้อของตัวเองเพื่อให้ได้พลังงาน คุณรู้ไหมว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนจะถูกใช้ก่อนกล้ามเนื้อขาที่ช่วยให้คุณเดินยืนรักษาสมดุลป้องกันการหกล้มงานวิจัยของจุฬาพบว่าผู้สูงวัยที่กินอาหารเช้าที่ถูกต้องสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาได้ถึง 35% ภายใน 8 สัปดาห์และอาหารเหล่านี้ก็ไม่แพงเลย ไม่ใช่ของแปลกอะไรคุณคงเคยเห็นบ่อยเพียงแต่คุณอาจไม่ได้นำมาประกอบเข้าด้วยกันอย่างถูกต้องหรือกินไม่ถูกเวลาเดี๋ยวผมจะบอก 5 อาหารง่ายๆที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มความแข็งแรงขาลดตะคริวรักษาสมดุลและที่สำคัญช่วยชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อขาก่อนจะสายเกินไป ท้ายคลิปนี้ผมจะเผยสูตรเมนูไม่ธรรมดาที่ช่วยให้ผู้สูงวัยนับร้อยรู้สึกเหมือนได้ขาใหม่ แค่กินชิ้นเล็กๆตอนเช้าลองฟังให้จบถ้าคุณคิดว่ากล้ามเนื้อที่เสียไปแล้ว จะไม่กลับมาคุณอาจต้องคิดใหม่ ความจริงคือตั้งแต่อายุ 60 ร่างกายจะสูญเสียกล้ามเนื้อช้าๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้คนไทยสูงวัยเดินไม่ไกลลุกจากเก้าอี้ยากสมดุลแย่ และต้องใช้ไม้เท้าวีลแชร์หรือดูแลตลอดชีวิตคือภาวะซาโคพีเนีย สิ่งที่น่ากลัวคือการสูญเสียกล้ามเนื้อไม่เจ็บไม่ปวดไม่มีไข้หรือตะคริว มันแอบแฝงมาเงียบๆขารู้สึกหนักขึ้นในเช้าวันหนึ่งอีกวันหนึ่งคุณอาจก้าวลงทางเท้า พร้อมเซหรือสักวันต้องใช้แขนยันตัวเองลุกขึ้นยืนคุณคิดว่า แก่แล้วนี่นา แต่ความจริงไม่ใช่แก่ไม่เท่ากับอ่อนแอมันคือการสูญเสียสิ่งที่ทำให้คุณยังดูแลตัวเองได้นั่นคือ กล้ามเนื้อขา จากสถาบันเวชศาสตร์ผู้สูงอายุแห่งชาติ ถ้าไม่ทำอะไรเลยผู้สูงวัยไทย หลัง 60 อาจเสียกล้ามเนื้อขาได้ถึง 33% ใน 10 ปีมันไม่ใช่แค่เรื่องความแข็งแรงหรือรูปร่างเท่านั้นแต่เมื่อขาอ่อนแอสมดุลก็เสียเสี่ยงหกล้มเดินช้าลงก้าวสั้นลง บางคนเริ่มลากเท้าเลือดไหลเวียนแยกเคลื่อนไหวยากไขมันหน้าท้องเพิ่มมวลกระดูกน้อยลงหลับไม่สนิทอยากอาหารลดลงสุขภาพจิตแย่และความจำถดถอย ทำไมตอนเช้าถึงสำคัญ เพราะหลังจากนอน 7-9 ชั่วโมงร่างกายเข้าสู่สภาวะอดอาหารยาวนาน ถ้าไม่เติมอาหารเมื่อฟื้นร่างกายจะใช้กล้ามเนื้อเป็นพลังงาน ซึ่งอันตรายสำหรับคนอายุเยอะที่สร้างกล้ามเนื้อช้ากว่าหนุ่มสาว ถ้าไม่หยุดวงจรนี้ด้วยอาหารที่เหมาะสม ตั้งแต่เช้ากล้ามเนื้อขาคุณจะอ่อนแรงลงเรื่อยๆกล้ามเนื้อขาเป็นกลุ่มใหญ่สุดของร่างกายการสูญเสียตรงนี้ทำให้ระบบเผาผลาญรวนเลือดไหลเวียนแย่และเกิดปัญหาอื่นตามมา เดินหรือขึ้นบันไดแล้วปวดขาขาสั่นมีอาการชาหรือขาดการประสานงานทางร่างกายผู้สูงวัยจำนวนมาก ที่ไม่มีโรคร้ายแรง ยังต้องนั่งติดบ้านหรือพึ่งคนอื่นในเรื่องง่ายๆโชคดีที่ยังแก้ได้ ถ้าคุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ร่างกายจะฟื้นตัวได้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงขึ้น สมดุลดีขึ้นลดตะคริว และที่สำคัญคงความอิสระไว้ได้ในทุกก้าวที่เดินมาดูกันต่อไป เดี๋ยวผมจะพาคุณไปรู้จัก พันธมิตร กล้ามเนื้อขาอาหารที่วิทยาศาสตร์แนะนำและเมนูเช้าง่ายๆที่อาจเปลี่ยนชีวิตหลัง 60 ไปตลอดกาล สมชาย อายุ 69 ปีเดิม เป็นวิศวกรก่อสร้าง ตระเวนไปทั่วเมืองไทย ปีนป่ายขึ้นเขาฝ่าป่าทำงานบนโครงเหล็กอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่ทุกวันนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาขาของสมชายไม่ค่อยมีแรงหัวเข่าแข็งขาหนักบ้างชาบ้างก้าวแรก ตอนเช้าเดินได้ช้าเซบ้างเหมือนเครื่องจักรขึ้นสนิมวันหนึ่งสะดุดธรณีประตูตอนออกไปรับหนังสือพิมพ์หน้าบ้านแล้วล้ม แม้จะไม่ได้บาดเจ็บหนักแต่มันทำให้สมชายกลัวเพราะรู้สึกว่าค่อยๆสูญเสียอะไรบางอย่างไม่ใช่แค่ล้มครั้งเดียวมีก็เริ่มสังเกตเห็นเดินช้าลงไม่มั่นคง ต้องใช้มือยันขาตัวเองเวลาลุกจากโซฟา ไม่ค่อยอยากเดินเล่นในสวนตอนเช้าภรรยาก็รู้ว่ามีอะไรผิดปกติเมื่อสมชายยอมรับว่ามีตะคริวขาบ่อยขึ้นตอนกลางคืนสมชายไม่ได้เป็นเบาหวาน ไม่มีข้ออักเสบหมอไทยเรียกอาการแบบนี้ว่าวัยหลัง 60 ช่วงเวลาที่มวลกล้ามเนื้อเริ่มลดลงอย่างเงียบๆแต่รุนแรง โดยเฉพาะที่ขา ซึ่งต้องรับน้ำหนักทั้งตัวทรงตัวในทุกย่างก้าวและช่วยให้คุณลุกจากชานบ้านห้องรับแขกหรือห้องน้ำได้ สมชายเริ่มค้นหาข้อมูลหลังจากที่เขาล้มลงครั้งนั้น หลังจากได้พูดคุยกับนักโภชนาการดูวิดีโอ และอ่านบทความสมชายก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เขาไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย ในชีวิตอาหารเช้าอาจทำให้ขาของคุณแข็งแรงขึ้น หรืออ่อนแรงลงก็ได้เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละวันเขาเลิกข้ามมื้อเช้าแบบที่เคยและหยุดดื่มกาแฟดำขณะท้องว่าง เพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อกระตุ้นการไหลเวียนที่ขาลดอาการขาอ่อนแรงปรับสมดุล และสำคัญที่สุดคือช่วยให้เขาลุกขึ้นยืนได้ โดยไม่ต้องพึ่งมือหรือกลัวจะล้มเขาเริ่มวันใหม่ ด้วยอาหารที่ดูธรรมดาแต่เต็มไปด้วยสารอาหารที่ร่างกายต้องการอย่างแท้จริงเพียง 3 สัปดาห์เขาก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง การลุกจากเตียงในตอนเช้ารู้สึกเบาขึ้นก้าวแรกไม่ลังเลหรือหนักอีกต่อไปอาการขากระตุกตอนกลางคืนหายไปเขากลับมาเดินเล่นรอบบ้านและต่อมาก็ที่สวนสาธารณะพอเข้าสู่เดือนที่ 2 เขาเดินทุกเช้าได้เกือบ 2 กิโลเมตรโดยไม่หยุดทุกวันนี้เขาชอบบอกภรรยาว่ารู้สึกเหมือนขาผมกลับมาแล้วเลยครับ ไม่ต้องใช้ไม้เท้าไม่ต้องมีคนพยุงเพียงปรับกิจวัตรเล็กๆสมชายสามารถรักษาความแข็งแรงความเป็นอิสระและพลังขาได้ซึ่งหลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้หลังอายุ 60 คุณก็ทำได้เช่นกันไม่ต้องพึ่งดวงแค่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน ต่อไปผมจะบอกคุณเกี่ยวกับอาหารเช้า 5 อย่างที่สมชายเลือกและที่ผู้สูงอายุหลายพันคนกำลังนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเสริมสร้างขาให้แข็งแรงมั่นคงและไว้วางใจได้อาหารเช้าที่ดีที่สุดไข่ไก่ทั้งฟองไม่มีอะไรที่ง่ายและได้ผลเท่าไข่ต้มสำหรับมื้อเช้าที่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อโดยเฉพาะขา ในไข่มีกรดอะมิโนแทบทุกชนิดที่ร่างกายต้องใช้ในการเสริมสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อแต่ว่าไข่แดงต่างหากที่เป็นหัวใจหลักเพราะมีวิตามินดี วิตามิน B12 โคลีนและสารสำคัญอย่างลูซีนซึ่งเป็นตัวกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อโดยเฉพาะในขาที่เสื่อมถอยได้ง่ายเมื่ออายุมากกว่า 60 ปี งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์พบว่าผู้สูงอายุที่กินไข่วันละ 2 ฟองเป็นเวลา 8 สัปดาห์มีความแข็งแรงของขาเพิ่มขึ้นและพึ่งพาตัวเองได้ดีขึ้นนอกจากนี้ไข่ ยังช่วยเสริมระบบประสาทกล้ามเนื้อทำให้เดินมั่นคงควบคุมการเคลื่อนไหวได้ดีและลดความเสี่ยงล้มซึ่งเป็นอันตรายร้ายแรงในผู้สูงวัย วิตามิน B12 ในไข่ยังช่วยปกป้องปลอกไมอีลินของเส้นประสาท ทำให้การส่งสัญญาณระหว่างสมองกับขาดีขึ้นส่งผลให้เดินมั่นคงไม่โซเซและพลาดก้าวน้อยลง อีกทั้งไข่ยังมีธาตุเหล็กในรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดและออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อขาซึ่งผู้สูงอายุมักขาดธาตุนี้กินทั้งฟองห้ามทิ้งไข่แดง ควรกินภายใน 30-60 นาทีหลังตื่นนอนเพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนโดยไม่เพิ่มไขมันไข่ ต้มคือตัวเลือกที่ดีที่สุดลองเปลี่ยนเป็นไข่คนกับผักขมหรือมะเขือเทศก็ได้เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระและแมกนีเซียมสูงซึ่งช่วยบำรุงกล้ามเนื้อช่วงล่าง ไข่ทุกเช้าไม่ใช่แค่มื้ออาหารแต่มันคือกรอบป้องกันหลักต่อการเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อขาแบบเงียบๆและหากคุณทำต่อเนื่อง 30 วันคุณอาจเห็นความเปลี่ยนแปลงขาแข็งแรงขึ้นลดตะคริว และที่ดีที่สุดคือคุณจะไม่ต้องเอื้อมไปพิงที่วางแขนทุกครั้งที่อยากลุกขึ้นอาหารเช้าอย่างที่สองคือซีเรียลที่ใส่เมล็ดเจียข้าวโอ๊ตให้พลังงานสม่ำเสมอกับกล้ามเนื้อถ้าไข่คือเชื้อเพลิงข้าวโอ๊ตก็คือพลังงานต่อเนื่อง และเมื่อจับคู่กับเมล็ดเจียมันกลายเป็นสูตรง่ายๆแต่ทรงพลังสำหรับผู้สูงวัยที่อยากรักษาความแข็งแรงของขาป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อลีบและเสริมการไหลเวียนเลือด เบต้ากลูแคนซึ่งเป็นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้สูงในข้าวโอ๊ตช่วยลดการอักเสบเพิ่มการดูดซึมสารอาหารในกล้ามเนื้อและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเมื่อระดับน้ำตาลคงที่ร่างกายจะสามารถใช้โปรตีนและแร่ธาตุได้ดีขึ้นซึ่งจำเป็นต่อการฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาโดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่ระบบเผาผลาญเริ่มเสื่อมลงหลังอายุ 60 เมล็ดเจียยังให้โอเมก้า-3 แคลเซียม โพแทสเซียม และแมกนีเซียมสารอาหาร 4 ชนิดนี้ช่วยในการหดตัวของกล้ามเนื้อส่งสัญญาณประสาทและป้องกันตะคริว โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่เจ็บปวดแม้แต่การยืน หรือเดินนานๆก็ทำให้ขาตึงได้แต่แมกนีเซียมในเมล็ดเจียจะช่วยคลายกล้ามเนื้อเรียบ โพแทสเซียมจะช่วยให้ออกซิเจนและสารอาหารไปถึงกล้ามเนื้อเล็กๆที่มักถูกมองข้ามในช่วงล่างของร่างกาย โดยการรักษาสมดุลอิเล็กโทรไลต์และกระตุ้นการไหลเวียนขาวิธีทำก็ง่ายๆผสมข้าวโอ๊ต3ช้อนโต๊ะกับน้ำหรือนมจากถั่วแล้วต้มจนนุ่ม เติมเมล็ดเจีย1ช้อนโต๊ะแล้วคนใส่กล้วยหอมหั่นหรือบลูเบอร์รี่เพิ่มรสหวานธรรมชาติและสารต้านอนุมูลอิสระกินอุ่นๆภายใน1ชั่วโมงหลังตื่นจะดีที่สุดผู้สูงอายุที่หันมากินข้าวโอ๊ตกับเมล็ดเจียในตอนเช้าพบว่าสามารถยืนได้นานขึ้นเดินขึ้นบันไดได้มั่นคงขึ้นเจ็บขาลดลงและมีแรงมากขึ้นตลอดวัน อาการตะคริวกลางคืนก็มักจะหายไปซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่ากล้ามเนื้อเริ่มได้รับการดูแลอย่างแท้จริงข้าวโอ๊ตไม่ใช่แค่มื้อเช้าแต่มันคือหลักฐานที่มั่นคงให้ผู้สูงวัยคงความแข็งแรงมีอิสระและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในแบบของตนเองได้อาหารเช้าชิ้นที่3กล้วยหอม ด้วยปริมาณโพแทสเซียมที่สูงกล้วยจึงถูกเรียกว่าเป็นยาเกลือแร่จากธรรมชาติสำหรับผู้สูงวัยหนึ่งในผลไม้ที่ดีที่สุดในการป้องกันตะคริวที่ขาเพิ่มการไหลเวียนโลหิตส่งเสริมการหดตัวของกล้ามเนื้อและรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาในผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปีโดยเฉพาะเมื่อรับประทานตอนตื่นนอนใหม่ๆซึ่งเป็นเวลาที่ร่างกายมักขาดแร่ธาตุสำคัญ กล้วยขนาดกลางมีโพแทสเซียมประมาณ 400 มิลลิกรัม หรือ 10% ของความต้องการรายวันโพแทสเซียมมีความจำเป็นในการรักษาสมดุลประจุไฟฟ้าระหว่างเซลล์กล้ามเนื้อเพื่อให้การเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อเป็นไปอย่างราบรื่นกล้ามเนื้อที่ขาดโพแทสเซียมมีแนวโน้มที่จะกระตุกหรือเป็นตะคริวโดยเฉพาะเวลากลางคืนหรือขณะพักผ่อน ผู้สูงวัยมักประสบปัญหานี้โดยเฉพาะผู้ที่ใช้ยาขับปัสสาวะหรือดูดซึมแร่ธาตุได้น้อยลงจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาวาดาพบว่าผู้สูงวัยที่รับประทานกล้วยเป็นประจำมีโอกาสเกิดตะคริวที่ขาน้อยลงถึง 33% เมื่อเทียบกับผู้ที่ได้รับโพแทสเซียมไม่เพียงพอกล้วยยังมีวิตามิน B6 สูงซึ่งจำเป็นต่อการสื่อสารระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อขาช่วยให้เดินได้มั่นคงและทรงตัวดีขึ้น อย่างไรก็ตามกล้วยอาจไม่เหมาะกับทุกคนหากคุณเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ควบคุมน้ำตาล หรือมีโรคไตเรื้อรังโพแทสเซียมสูงอาจเป็นอันตรายทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือระดับน้ำตาลพุ่งควรเลือกรับประทานกล้วยหามขนาดเล็กที่มีน้ำตาลน้อยและแป้งต้านทานสูง ซึ่งย่อยช้าลงและรักษาระดับน้ำตาลให้คงที่ เวลาที่เหมาะสมในการกินกล้วยคือหลังอาหารเช้าหลักไม่ใช่ตอนท้องว่างคุณสามารถใส่ ในข้าวโอ๊ตผสมกับเมล็ดเจียหรือทานคู่โยเกิร์ตธรรมชาติแบบกรีกเพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นกล้วยเล็กๆ1ผลยามเช้าช่วยรักษาสมดุลแร่ธาตุคุ้มครองกล้ามเนื้อขาเพิ่มความมั่นคงขณะก้าวเดินและชะลอการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ หากใช้อย่างเหมาะสมกล้วยถือเป็นเกราะป้องกันขาที่มีพลังให้ความมั่นใจในทุกก้าวของวันย่อยง่ายราคาย่อมเยาและเรียบง่ายอาหารเช้าชิ้นที่ 4 โยเกิร์ตกรีกถือเป็นตัวเลือกยอดเยี่ยมหากคุณต้องการชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นเงียบๆยามค่ำคืน โยเกิร์ตกรีกมีโปรตีนเกือบ2เท่าของโยเกิร์ตทั่วไปและเนื้อครีมข้นเพราะผ่านการกรอง3ขั้นตอนเพื่อเอาน้ำส่วนเกินออกโปรตีนเคซีนที่ย่อยช้าในโยเกิร์ตกรีกเหมาะกับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาและเพิ่มกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรง ระหว่างนอนหลับร่างกายเข้าสู่ภาวะคาตาบอลิกซึ่งใช้กล้ามเนื้อเป็นพลังงานและเมื่ออายุเพิ่มขึ้นการสร้างกล้ามเนื้อก็ลดลงอยู่แล้วหากไม่ได้รับโปรตีนที่เหมาะสมในตอนเช้ากล้ามเนื้อจะค่อยๆสลายโดยเฉพาะขาซึ่งมักได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนไหวน้อยและฮอร์โมนลดลง โยเกิร์ตกรีก 170 กรัมมีกรดอะมิโนลิวซีนสูงที่สุด ในการกระตุ้นการสร้างโปรตีนกล้ามเนื้อและให้โปรตีนคุณภาพถึง 17 กรัมพร้อมแคลเซียมและวิตามินดีที่ส่งเสริมกระดูกระบบประสาทและการทรงตัวที่ดีขึ้นขณะเดิน นอกจากนี้โปรไบโอติกในโยเกิร์ตซึ่งมีประโยชน์ต่อระบบทางเดินอาหารยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารดีขึ้นลดการอักเสบเรื้อรังส่งผลดีต่อการไหลเวียนเลือดบริเวณขางานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมัสทริก ในเนเธอร์แลนด์ระบุว่าผู้สูงอายุที่รับประทานเคซีนโปรตีนวันละ 20 กรัมและออกกำลังกายเบาๆเป็นเวลา 6 สัปดาห์มีแรงกล้ามเนื้อขาที่ดีขึ้น กลุ่มเดียวกันนี้ยังลดตะคริวตอนกลางคืนและมีความสมดุลของร่างกายที่ดีขึ้นอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนจะย่อยโยเกิร์ตกรีกได้ดีหากมีปัญหาลำไส้หรือน้ำตาลแลคโตสควรมองหาโยเกิร์ตที่ไม่มีแลคโตสหรือพิจารณาโยเกิร์ตจากนมแพะหรือนมแกะซึ่งย่อยง่ายกว่า หลีกเลี่ยงโยเกิร์ตตามร้านที่ใส่น้ำตาลหรือแต่งกลิ่น เพราะอาจทำให้เกิดการอักเสบกระทบการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและเพิ่มระดับน้ำตาลในผู้สูงอายุรับประทานโยเกิร์ตกรีกภายใน1ชั่วโมงหลังตื่นนอนหรือหลังจากออกกำลังกายเล็กน้อยยามเช้าเพิ่มผลไม้ไม่หวานอบเชยหรือเมล็ดเจียเพื่อรสชาติและประโยชน์ที่ดีขึ้นย่อยง่ายโปรตีนสูงและหลากหลาย ช่วยให้ฟื้นตัวจากการนอนได้ไวขึ้นเริ่มต้นวันใหม่ อย่างมั่นคงมีพลังมากขึ้นอาหารเช้าที่ 5 คือแซลมอนย่างแซลมอนหรือปลามันอย่างแมคเคอเรลและปลาซาดีนควรเป็นเมนูประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งหากคุณต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาหลังอายุ 60 ปี ปลาประเภทนี้มีกรดไขมันโอเมก้า-3 สูง โดยเฉพาะ EPA และ DHA สารสำคัญที่ลดการอักเสบ ในกล้ามเนื้อเพิ่มการตอบสนองของอินซูลิน และช่วยให้ร่างกายดูดซึมโปรตีนไปใช้ซ่อมแซมกล้ามเนื้อเมื่อทำงานร่วมกันจะช่วยให้ผู้สูงอายุฟื้นฟูความแข็งแรงของขา และชะลอการฝ่อลงของกล้ามเนื้อ จากงานวิจัยของ American Journal of Clinical Nutrition ผู้สูงอายุที่รับประทานปลามันสัปดาห์ละ 2 มื้อมีมวลกล้ามเนื้อขามากกว่าผู้ที่ทานเฉพาะเนื้อแดงหรือไม่กินปลาเลยถึง 27% ที่น่าประทับใจกว่านั้น คือกลุ่มที่ทานปลามีความสามารถในการเดินดีขึ้น ทรงตัวดีขึ้น และลดความเสี่ยงการหกล้มถึง 36% ทำงานอย่างไร โอเมก้า-3 ลดการอักเสบเรื้อรังที่ค่อยๆทำลายความแข็งแรง และความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะบริเวณขาแซลมอนยังเป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่ายมีโปรตีน 20 กรัมต่อปลา 100 กรัมที่ปรุงสุก พร้อมวิตามิน B12 และ D ที่จำเป็นต่อการประสานงานของกล้ามเนื้อ และสมองขณะเคลื่อนไหว วิธีที่ง่ายที่สุดในการเตรียมอาหารคือการทอดปลาแซลมอนสด ในน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ 3-4 นาที ในแต่ละข้างเสิร์ฟ พร้อมกับมันเทศย่างผักนึ่งหรือบางส่วนของอะโวคาโดสำหรับมื้อเช้าที่มีแร่ธาตุสมดุลโปรตีนสูง และไขมันสูงเลือกแซลมอนรมควันแบบไม่หวาน หรือคุณสามารถทานน้ำมันปลาคุณภาพดีหากคุณไม่มีเวลาต้มปลาในตอนเช้าอย่างไรก็ตามนักโภชนาการส่วนใหญ่เห็นพ้องว่าอาหารจากธรรมชาติดีกว่าอาหารเสริม ในการรับสารอาหารเพียงแค่สังเกตสั้นๆ หากคุณเคยมีปัญหากับการย่อยไขมันตับไขมันหรือคอเลสเตอรอลสูง ให้ทานอาหารเช้าเมื่อท้องยังว่าง และเริ่มด้วยการทานปริมาณเล็กๆ เลือกทานปลาอบหรือนึ่งแทนการทอดลดการทานปลาอาทิตย์ และหนึ่งครั้งหากคุณมีอาการท้องอืด หรือการย่อยช้าและหากได้รับคำแนะนำจากแพทย์ ให้พิจารณาทานพร้อมกับเอนไซม์ย่อยอาหารปลาไขมันสูงเช่นแซลมอนเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและยังช่วยหล่อลื่นร่างกายของคุณให้มีความยืดหยุ่นแข็งแรง และเตรียมพร้อมสำหรับการฟื้นตัว ที่สำคัญที่สุดพวกมันช่วยให้ขาของคุณต่อสู้กับการเสื่อมสภาพที่เกิดขึ้น เงียบๆเมื่ออายุมากขึ้นจำไว้ว่าทุกๆ อายุการทานแซลมอน1จานสำหรับมื้อเช้า ในทุกสัปดาห์คือการลงทุนที่สำคัญในความสามารถของคุณในการใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉงรักษาสมดุล และเดินด้วยความมั่นใจ อาหารที่ซ่อนอยู่เกลือแร่ธรรมชาติที่เสิร์ฟพร้อมมันเทศ นึ่งฉันได้กล่าวไว้ในตอนต้นของวิดีโอว่าฉันจะเปิดเผยอาหารจานนี้มันไม่ใช่อาหารเสริมมันไม่ใช่อาหารสุดแพงแต่อย่างไรก็ตามแทบทุกคนมีอาหารธรรมดานี้ในครัวมันเทศ นึ่งเกลือทะเลเซลติกโรยเล็กน้อย ดูเหมือนง่ายใช่ไหมแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นมีมากมาย หลังจากที่คุณเหนื่อยล้ามาทั้งคืนมันเทศ ซึ่งอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตซับซ้อน จะช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณเติมไกลโคเจนที่เก็บไว้การทำให้มันเทศพิเศษคือมันจะไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเหมือนกับอาหารเช้าทั่วไป แทนที่จะเป็นเช่นนั้นมันจะให้พลังงานคงที่ป้องกันอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อในตอนเช้า โดยเฉพาะที่ขา ซึ่งอาจเกิดตะคริวอาการปวดอ่อนๆ และความอ่อนแอที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นหากไม่ได้รับพลังงานที่เหมาะสม นอกจากนี้มันเทศยังเป็นแหล่งดีของโพแทสเซียมแมกนีเซียมแมงกานีส และวิตามินซีที่ทำงานร่วมกันเพื่อปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดในขาควบคุมสัญญาณประสาท และต่อสู้กับการขาดสมดุลของอิเล็กโทรไลต์ที่ทำให้ขาอ่อนแรง โดยเฉพาะแมกนีเซียมที่ถูกเรียกว่าเป็นแร่ธาตุที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อมันช่วยรักษาสมดุลเมื่อยืน หรือลุกเดินตลอดวันลดตะคริว และทำให้การยืดหยุ่นดีขึ้นแล้วเกลือล่ะ เกลือต้มไม่เหมือนเกลือทะเลเซลติกเป็นเกลือทะเลที่ไม่ผ่านการปรุงแต่ง และมีแร่ธาตุมากกว่า 80 ชนิด ที่ร่างกายคุณ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้องการอย่างสม่ำเสมอในการรักษาการหดตัวที่ประสานกันและป้องกันตะคริว เกลือเซลติกไม่ทำให้ความดันเลือดสูงเหมือนกับเกลือที่ผ่านการกลั่น มันช่วยรักษาความดันของเหลว ภายในเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อช่วยเติมอิเล็กโทรไลต์ในอัตราส่วนที่เหมาะสม และเร่งการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อขาการศึกษาจากสถาบันโภชนาการที่แรกฝรั่งเศสพบว่าในระยะเวลา 90 วัน ผู้ที่ทานอาหารเช้าที่มีไฟเบอร์สูงเช่นมันเทศ ร่วมกับเกลือทะเลที่มีโพแทสเซียมและแมกนีเซียมสูงมีการปรับปรุงสมดุลดีขึ้น 41% และลดอัตราการล้มลงเกิน 50% ใช้ง่ายๆโรยเกลือเซลติกเล็กน้อยบนมันเทศ นึ่งอุ่นๆ ครึ่งลูกทานอุ่นๆ 10 นาที หลังจากดื่มน้ำอุ่นกาลเวลานี้ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตลอดเช้า และช่วยในการดูดซึมแร่ธาตุคุณอาจรู้สึกเบาขึ้นในทุกย่างก้าวอาการชาที่ลดลงตะคริวลดลง และการลุกขึ้นยืนได้ง่าย โดยไม่มีความลังเลหรือการเซที่เกิดขึ้นหากคุณทำเช่นนี้ทุกเช้า ภายใน1สัปดาห์ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสังเกตอาหารเช้าซ่อนๆแบบนี้แต่สำหรับคนที่อายุเกิน 60 ปีมันอาจเป็นระบบสนับสนุนที่ช่วยในการรักษาหนึ่งในทรัพย์สินที่มีค่าของเราเมื่อเราแก่ตัวลงนั่นคือความสามารถในการเดินด้วยความมั่นใจและอิสระการฝึกกิจวัตรตอนเช้าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและความสมดุลของขา การทานสารอาหารที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญแต่การฟื้นฟูและปกป้องความแข็งแรงของขาทุกวันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้สูงอายุสามารถสร้างกิจวัตรตอนเช้าสั้นๆที่สามารถสร้างผลกระทบอย่างมากต่อความแข็งแรงความสมดุลและความมั่นใจในตัวเองของขาก่อนอื่นทันทีที่คุณตื่นนอนให้ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วกับเกลือแร่ธรรมชาติเล็กน้อย หลายคนตื่นนอนพร้อมขาที่หนักและตึงหรือรู้สึกไม่มั่นคงขณะยืนเนื่องจากร่างกายขาดน้ำและขาดอิเล็กโทรไลต์หลังจากนอนหลับมาเป็นเวลานานนอกจากจะช่วยในการหมุนเวียนเลือดของขาแล้วน้ำอุ่น 250 มล.กับเกลือเซลติกหรือฮิมาลายันเศษ1/5 ช้อนชาช่วยฟื้นฟูสมดุลอิเล็กโทรไลต์ได้ดี ดื่มช้าๆ 5 นาที หลังจากนั้นให้ทานอาหารเช้าประการที่ 2 ใช้เวลาเพียง 3 นาที ในการฝึกยกขา และการฝึกสมดุลไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไม่ต้องออกไปข้างนอกในห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนยืนตรงแล้วยกขาขึ้นจากพื้น 2-4 นิ้วเกร็งไว้ 10 วินาทีจากนั้นสลับขาทำทั้งหมด 5 รอบแต่ละขา การออกกำลังกายง่ายๆนี้ช่วยให้สมดุลและการรับรู้ร่างกายดีขึ้น ซึ่งจะลดโอกาสในการล้มเมื่อคุณลุกจากเตียงหรือออกจากห้องนอนมันยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อส่วนน่องต้นขาและสะโพกที่มักจะสูญเสียมวลไปเร็วที่สุดเมื่ออายุมากขึ้น ประการที่ 3 หลีกเลี่ยงการลุกจากเตียงเร็วเกินไป ผู้สูงอายุมักจะลุกจากเตียงเร็วเกินไป ซึ่งอาจทำให้รู้สึกเบาหวิวไม่มั่นคงหรือแม้แต่ล้มได้แทนที่จะทำเช่นนั้น ให้หายใจลึก3ครั้งนั่งช้าๆแล้วหมุนข้อมือและข้อเท้าสัก2-3 ครั้ง วิธีนี้จะช่วยให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ได้ด้วยการควบคุมที่ดีขึ้น และการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองและส่วนล่างของร่างกาย เมื่อรวมกับการทานอาหารที่เหมาะสม พฤติกรรมเหล่านี้ที่ง่ายฟรีและประหยัดเวลานี้จะช่วยสร้างหลักฐานที่มั่นคงสำหรับความเป็นอิสระ ระยะยาวการเคลื่อนไหว และสุขภาพขาในแต่ละวันข้อที่ 4 คือการรับแสงแดดยามเช้าเพียงออกไปนั่งริมหน้าต่างหรือระเบียงประมาณ 5 นาทีแสงแดดยามเช้าจะช่วยกระตุ้นร่างกายให้สร้างวิตามินดีตามธรรมชาติ ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูกและช่วยในการดูดซึมแคลเซียม จุดที่สำคัญคือบริเวณข้อมือและข้อเท้าหากใครเริ่มมีอาการขาอ่อนแรงหรือกล้ามเนื้อขาลีบควรใส่ใจเป็นพิเศษ แม้จะเป็นเรื่องง่ายแต่ก็ช่วยเสริมสร้างรากฐานให้ขาแข็งแรง และกระตุ้นกระบวนการต่างๆ ภายในร่างกายให้ทำงานดีขึ้น ข้อที่ 5 หลังตื่นนอน ไม่ควรปล่อยให้หิวเป็นเวลานาน ถ้าร่างกายขาดอาหารร่างกายจะเข้าสู่โหมดสลายกล้ามเนื้อเพื่อนำมาใช้เป็นพลังงานยิ่งงดอาหารเช้านานเท่าไหร่ยิ่งส่งผลเสียมากขึ้น หากยังไม่พร้อมกินอาหารเต็มมื้ออย่างน้อย ควรกินอะไรเบาๆ เช่นมันเทศ นึ่งครึ่งหัวไข่ต้มหรือข้าวโอ๊ตเล็กน้อยเพียงแค่ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็เปลี่ยนโฟกัส จากการสลายกล้ามเนื้อไปเป็นการฟื้นฟู และเสริมสร้างกล้ามเนื้อแทน หากปฏิบัติตาม 5 พฤติกรรมยามเช้าง่ายๆนี้ และเทคนิคอาหารเช้าที่แนะนำขาของคุณจะเริ่มฟื้นฟูขึ้นทุกวันความไม่มั่นคงเวลาเดินจะค่อยๆหายไปไม่ต้องกังวลเรื่องตะคริวกระทันหันที่สำคัญที่สุด คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงจากข้างในร่างกายของคุณกลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณอีกครั้ง แทนที่จะปล่อยให้ร่างกายควบคุมคุณ คุณจะได้รับโอกาสตัดสินใจทุกเช้ามีเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นที่ต้องเลือกวันนี้ขาของคุณจะอ่อนแอแรงอีกเล็กน้อย หรือคุณจะเลือกทำอะไรบางอย่างเพื่อรักษาอิสรภาพความมั่นคง และความแข็งแรงของตัวเอง ขอบคุณที่ติดตามจนจบครับ หวังว่าคุณจะได้เรียนรู้เคล็ดลับดีๆที่ช่วยให้ขาของคุณแข็งแรงขึ้น และรักษาความเป็นอิสระ ในทุกๆวันอย่าลืมว่าแค่การทำสิ่งเล็กๆ เช่น การรับแสงแดดยามเช้า หรือการกินอาหารเช้าที่เหมาะสม สามารถทำให้คุณมีสุขภาพขาที่แข็งแรง และมีพลังมากขึ้น ในระยะยาวถามตัวเองดูสิครับ คุณจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งไหนวันนี้ เราต้องการฟังความคิดเห็นจากคุณ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจากคลิปนี้ และจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง ความคิดเห็นของคุณมีความสำคัญมาก และอาจช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมท่านอื่นๆ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณ และกดติดตามช่องฉลาดในวัยชราเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆที่เราจะนำมาแบ่งปันในอนาคตครับ และหากคุณสนใจเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัยสามารถไปติดตามช่อง Salud de los Ancianos สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่เหมาะสมกับคุณ